สวัสดีครับพบกับสยามพิบูคลับนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี นะครับผมอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมผมจะพาไปงานประกวดนะครับผมของชมรม ที พี พี ซี นะครับจัดโดยพี่บอลก็ระหว่างเดินทางเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมพอไปถึงงานแล้วผมก็จะถ่ายแล้วก็เก็บภาพมาให้พี่ๆน้องๆนะครับผมได้ชมนะครับผมว่าอ่าเขาจัดงานมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป Nope. ครับก็จะออกจากเมืองพัทยาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะฮะครับผมไปครับยาวครับผม มีแก้วกาแฟนะฮะแล้วก็รองท้องนะครับผม วันนี้คุณภรรยานะครับผมมาด้วยนะฮะก็ไม่เหงาครับวันนี้ไม่เหงา ก็สองคนนะครับผมก็ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับเนาะก็รอบที่แล้วก็ไปขอนแก่นคนเดียวนะฮะรอบนี้ก็มีสีมาด้วยนะฮะก็เดี๋ยวไปกันเลยครับผมไปครับผมก็เช้าแล้วนะครับผมมาเช้าที่กรุงเทพนะครับผมก็ตอนนี้นะฮะเลยบางนามาได้สักพักแล้วนะครับครับผมบรรยากาศยามเช้าครับผมบรรยากาศยามเช้า ก็ถือว่ารถบนทางด่วนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวลงทางด่วนนะครับผมแล้วก็ผมจะถ่ายวิวที่อื่นให้ดูอีกนะฮะโอเคครับใกล้แล้วนะฮะใกล้จะออกจากตัวเมืองกรุงเทพแล้วนะฮะนี่ก็มาขึ้นพระอ่าขึ้นสะพานนะฮะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะดูฝั่งนี้นะครับผมแม่น้ำเจ้าพระยาข้างล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับผมสะพานพระรามเก้านะครับสะพานพระรามเก้านะฮะนี่น้ำเจ้าพระยานะฮะโอเคครับไปกันครับผมเดี๋ยวถ่ายดูวิวไปเรื่อยๆนะฮะโอเคครับ ครับผมฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็น นาเกลือนะครับผมนาเกลือ นะฮะ สมุทรสงครามนะครับผมสมุทรสงคราม นะครับผมก็ตามข้างถนนก็จะมี ถุงเกลือนะครับผมขายอยู่นะฮะ เยอะแยะนะครับผมมากมายเลยนะครับ อ่าครับผมถ้ามองไปไกลๆนะฮะ จะเป็นนาเกลือนะครับนาเกลือ เนี่ยครับผมโรงเก็บเกลือครับโรงเก็บเกลือ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับผม ผมตอนนี้ก็มาถึง เลย เพชรบุรีแล้วนะครับผมนิดนึงนะครับ จอดพักรถสักพักนะครับแล้วก็ให้ซันเดย์นะครับ ให้น้องหมานะครับผมได้พักกินน้ำนะครับผม ซันเดย์นี่จะใส่บล็อกมานะครับผมบล็อกแบบนี้นะครับ นะครับผมบล็อก ก็จะอยู่ในบล็อกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ลมเย็นดีนะฮะเนี่ยครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับผมตอนเช้าสายๆนะครับผม ก่อนเก้าโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผม ในการเดินทางครับผมเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับ ครับผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมก็จะถึงหน้าห้างแล้วนะฮะที่จัดงานนะครับผม เนี่ยครับผม Market Village นะฮะเนี่ยครับ นี่คือสถานที่จัด งานประกวดนะครับผมสำหรับสุนัขนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปหาที่จอดกันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ ครับผมก็มาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับผมเพราะว่างานเริ่ม สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมลงทะเบียน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ซันเดย์ก็นอนพักเหนื่อยนะฮะ เนี่ยครับผมซันเดย์ครับซันเดย์ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น อากาศที่ร้อนนะครับผม ก็ ไม่ได้เอาบล็อก ลงจากรถนะครับผมพอดีจูงลงมาเลยนะว่าบล็อกอยู่ข้างบนนะฮะอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู โดยรวมๆนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆงานก่อนนะครับเดี๋ยวพาซันเดย์เดินนะครับผมเพื่อให้มัน รู้สึกคลายความตื่นเต้นนะครับผมว่าตอนนี้ก็มี พวกเครื่องเสียงอะไรเงี้ยครับผมในการจัดงานนะครับผม ก็โดยสภาพงานก็ประมาณนี้นะฮะโดยรวมนะครับก็ คนก็ยังไม่มาเยอะเท่าไหร่นะฮะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นหน้าเวทีนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นไต่ผนังนะครับผมแล้วก็ลานประกวดนะครับผมส่วนฝั่งข้างนอกนะครับผมเต็นท์สีเขียวก็จะเป็นพวก ลานเบียร์นะครับผมพวกอาหารต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวใกล้ถึงประกวดแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
ก็ล้านกว่าแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราตีเราตีราคาแบบเบาๆอ่าเบาๆเบาๆ
สวยมาก เบาๆนะคะยังแค่เบา
พี่เป้มีพ่อพันธุ์มาโชว์ไหมคะ
เดี๋ยวเรา
ๆมีมีแต่ลูกชายมาโชว์
อันนี้เขาเอาผลผลิตมาให้ดูว่าถ้าเลือกพี่เป้เป็นพ่อพันธุ์น่ะลูกจะออกมาหน้าตาดีแบบนี้ ลูกเบิร์นได้ด้วยโอ้โห
ระวังด้วยนะครับระวังระวังระวัง
ระวังนะ
บางตัว
สถิติของเขาก็คือ สามพัน เท่าไหร่นะ
สองร้อย
สองพันสองร้อยค่ะ
สองร้อยกิโลใช่
โอ้ ตัวนี้
สถิติของเขา
ลากมาแล้ว สามพันสองร้อย โลก็เคยลากมาแล้วนะคะ
ตัวนี้นะครับ ใช่ครับ
อันนี้ที่แปดร้อยโลนี่จิ๊บๆเลยใช่ไหม ฉันเรียกให้นะคะน้องหมาตัวนี้นะคะเป็นชื่อที่ผู้ชายทุกคนไม่อยากเป็นค่ะเพราะหมาตัวนี้ชื่อน้องสังคังค่ะ
นะ
มีใครอยากเป็นไหมคะ มาจากเชียงรายเลยนะสังคังนะคะ
อ่าเจ้าสังฆัง
โอ้ สังคังตั้งชื่อนี้เพราะว่า เจ้าของชอบนะแต่ไม่
เจ้าของนะคะ
เดี๋ยววันนี้
ได้เป็นนะ
นะครับจะเทสก่อนนะครับนะ น้องสังคังจะทำได้หรือเปล่านะครับขอเสียงปรบมือให้สังคังหน่อยคร
สังคัง ขอเสียงปรบัมือให้สังคังหน่อย
บ อ่ะ พร้อมแล้ว
สังคัง เออ
อืดอืดโอ้โห
สูงได้ถึงสามเมตรเลยอ่ะ
เรียบร้อ ย ตอนนั้นก็อยากนะครับ
ดูจากระยะแล้วเขาไปถึงสามเมตรเลยนะคะ
ใช่
รู้สึกว่าสบาย
ใช่ตัวนี้ก็ได้ถึงสามเมตรเลยอ่ะ
นะอันนี้เป็นแค่การวอร์มนะครับ
แล้วก็เช่นเคยนะความแข็งแรงของการงับเนี่ย
เออไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
Baby, long dead, destination heaven. Sitting politic with passengers from nine eleven. The Lord's blessings make me lyrically inclined. Shit, I ain't even got to try to shine. Guards and seamstress the tailor fitted my pain. I got scriptures in my brain, I can spit at your dame straight out the book. Look, niggas is shook. fifty feet, no man, warrior. Swing swords like Conan. Picture me, pen in hand, writing lines, no the source quoted. When I die, don't read this and say it really wrote it. I grew up without my pops, if that make me bitter. I go places I thugged out, if that make me a quitter. In this white man's world, I'm similar to a squirrel. Caught up in a slump with a nice puppy with a level. If I can shout today, my phone will stop ringing again. These industry niggas ain't friends, they know how to pretend. Crazy, let's face it, shit, basically they just playing shit, dance, shit, they ain't saying shit, playing to the game.
ถ้วยรางวัลเลยค่ะ
ค่ะกรรมการขอเรียกถ้วยแล้วนะคะคือพร้อมแล้วนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะเหลือหนึ่งกับสองนะคะวิ่งวนอีกหนึ่งรอบค่ะกรรมการขอด้วยอีกหนึ่งรอบค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะน้องหมาทั้งสองตัวค่ะ
ครับผมก็จบลงแล้วนะครับผมสำหรับการประกวดนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็เริ่มประกวดนะครับผมก็ประมาณ เที่ยงกว่าๆนะครับ ก็สำหรับ Sunday นะฮะ Sunday ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ <laughs> ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมก็ถึงก็รู้สึกดีใจนะครับผมรองชนะเลิศ อันดับที่สองนะครับผมเนี่ยครับรางวัลนะครับผม เนี่ยครับผมสวยไหมครับนี่ครับผม ครับผมของอ่าชมรม ที พี ซี นะครับผมจัดโดย อ่าพี่บอลนะครับผมพี่บอลณหัวหินนะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะผมก็ อ่าอยากจะแชร์นะผมแล้วก็พาดูงานนะครับผมงานประกวดนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมฝากกดไลค์นะผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปนะครับผมผมนะครับผมแล้วก็ซันเดย์นะครับผมแล้วก็ สีนะครับผมสีภรรยานะครับผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ